อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นหน่วยที่สองนะคะ แล้วก็ชั่วโมงที่สองในเรื่องของคำเชื่อมสะพานประสานความหมายนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เรียนคำเชื่อมไปแล้วนะคะ เป็นคำเชื่อม ที่เป็นคำเชื่อมนะคะ ก็คือเอาคำมาเชื่อมกับคำนั่นก็คือเอาคำนามเชื่อมคำนามคำสรรพนามเชื่อมกับคำสรรพนามนะคะ ซึ่งจะแสดงความหมายคล้อยตามกันแตกต่างกันเป็นเหตุเป็นผลกัน ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในประโยคนั้นนะคะ จะคล้อยตามกันก็ได้ จะแตกต่างกันก็ได้ เป็นเหตุเป็นผลกันก็ได้ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่เขาทำหน้าหน้าที่ของคำเชื่อมก็คือแค่เป็นคำเชื่อมกับคำเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้คำนามเชื่อมกับคำนาม คำสรรพนามเชื่อมกับคำสรรพนามนะคะเอาละค่ะ ในวันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนคำเชื่อมตัวต่อไป คือคำนี้ค่ะอะแสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง การแสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่แสดงว่ามันก็ต้องถูกเลือก ใช่ไหมคะ อ่า มันก็ต้องมีคำว่าหรือคำว่าเพราะคำว่าแต่มาเกี่ยวข้องนะคะนะคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำนะคะ อันนี้ก็คือการใช้เชื่อมกลุ่มคำ การเชื่อมกลุ่มคำกับกลุ่มคำนะคะ การเชื่อมกลุ่มคำกับคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำกับกลุ่มคำนะคะ กลุ่มคำคืออะไร กลุ่มคำก็คือการนำเอาคำใหม่นะคะ มารวมกัน ให้เป็นกลุ่มคำเป็นกลุ่มก้อนที่มีความหมายนะคะ มันจะมีความหมายในทางที่ดีนะคะ มีความหมายนะ ก็คือทำให้คำคำนั้นนะมันมีความหมายที่ชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นคำว่าเรียนอย่างเงี้ย เอาคำว่าเก่งมาบวกนะคะ ก็คือว่าเป็นเรียนเก่ง เขาก็พอเราอ่านประโยคปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเขาจะบอกว่าเด็กคนนี้เรียนเก่งและมีความประพฤติดีนะเด็กคนนี้เรียนเก่งและมีความประพฤติดีคำว่าและคือคำเชื่อมนะคะ เชื่อมให้เป็นยังไง เชื่อมไม่คล้อยตามกันนะกลุ่มคำก็คือเรียนเก่งนะกลุ่มคำอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีความประพฤติดี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกลุ่มคำสองกลุ่ม กลุ่มคำสองกลุ่มนี้นะคะ จะมีคำเชื่อมอยู่ตรงกลาง แล้วคำเชื่อมนี้ก็ทำให้ความหมายในประโยคนั้น มีความหมายที่คล้อยตามกันหรือสอดคล้องกันเดินไปในทิศทางเดียวกันนะอ้าวต่อเลย อ่ะนักเรียนเห็นเด็กคนนี้นะคะนะเด็กคนนี้นะคะกำลังยกมือไหว้ไหว้ไข่ไหว้คุณแม่คุณแม่กำลังทำอาหารอยู่ในครัวนะคะอ่ะนักเรียนมาดูประโยคนะเมื่อกลับจากโรงเรียนเขาไหว้แม่และกล่าวคำสวัสดีนะเมื่อกลับจากโรงเรียนเขาไหว้แม่และกล่าวคำสวัสดีกลุ่มคำก็คือไหว้แม่นะคะคำเชื่อมก็คือคำว่าและกล่าวคำสวัสดีก็คือกลุ่มคำอีกกลุ่มคำหนึ่งนะคะคำเชื่อมคือคำว่าและคำว่าและนี่มีความหมายให้คล้อยตามกันนะคะนี่ค่ะมีเด็กผู้ชายกำลังเล่นเทนนิสกันอยู่นะกำลังเล่นเทนนิสกันอยู่วันหยุดเขามักจะเล่นกีฬาเทนนิสหรือไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกลุ่มคำกลุ่มแรกก็คือเล่นกีฬาเทนนิสคำเชื่อมก็คือคำว่าหรือนะคะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็คือกลุ่มคำอีกกลุ่มคำหนึ่งนะคะคำว่าหรือเนี่ยหมายถึงว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมันจะต้องเลือกอะว่าเขาจะไปเล่นเทนนิสหรือเขาจะไปเดินสวนสาธารณะหรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นเขาอาจจะถามว่าวันหยุดเขามักจะไปบิ๊กซีหรือไปเดินเล่นที่หนองสมบูรณ์แบบนี้ก็ได้นะคะนั่นคือมีความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเขาจะเขียนว่าวันพระเขามักจะไปใส่บาตรหรือไปทำบุญที่วัดแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างซึ่งคุณครูได้ให้ไว้นะคะ